สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีมีนนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะ เป็นพลังงานรวมค่ะ แล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ ทั้งลัคนาและราศีนกสับไพ่เอาไว้บางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็เรามาเริ่มเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยเนาะขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของเราค่ะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมานะ ขอดูพลังงานหลักของชาวราศีมีนกันหน่อยเป็นอย่างไรบ้างนะ ขึ้น Seven of Wands ขอดูความรักของคุณในปัจจุบันค่ะ เป็นเช่นไรบ้าง อืม คุณเป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ เป็นคนที่เปิดใจยากเข้าถึงยากเหมือนกัน แต่ถ้าเวลาคุณได้มีความรักคุณก็พยายามที่จะทุ่มเทนะคะ แล้วก็พยายามในความสัมพันธ์มากๆนะ โอเคนะ ความรักของคุณ โอเคความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณพยายามในความสัมพันธ์มากๆเลยนะ ณ ตอนนี้คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องพยายามในความสัมพันธ์นะ เอ่อ ที่ผ่านมานะคะ ตำแหน่งอดีตของคุณก็คือคุณ คุณอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตอนนี้มีการเริ่มต้นพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนาะ คนทางไกลหรือเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารรักออนไลน์ก็ได้นะ เอ่อ เหมือนคุณพยายามในความสัมพันธ์เนาะที่ผ่านมาเนี่ยนกมองว่าคุณเป็นคนที่ให้ในความสัมพันธ์มากๆนะ เป็นฝ่ายให้เป็นฝ่ายทุ่มเทนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้มีการเริ่มต้นสานความสัมพันธ์แล้วนะคะ ขอดูสิคะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างคะ คนคนนี้ The World นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลจริงๆด้วยนะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่สำหรับคุณนะ อืม อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษานะคะ การเดินทางนะคะ หรือคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณได้ด้วยนะ อืม คุณรู้สึกว่าเขาใช่อ่ะ แล้วก็ คุณก็ พร้อมที่จะปรับตัวเพื่อเขานะคะ แล้วก็ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขา หมายถึงว่าเป็นการปรับตัวเข้าหากันนะ เออ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่จริงๆนะ ขึ้น The World กับหนึ่งเหรียญเนี่ย นะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ชอบนะคะ เป็นคนที่แบบ ตรงใจมากๆ แล้วคุณก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นสิบเหรียญใต้สำรับเนี่ย นกรู้สึกว่า โห คนคนนี้แหละนะ ใช่เลย คนที่แบบ เรารอคอยมาเสมอนะคะ แล้วก็ต่อให้มีอุปสรรคนะคะ มี มีความยากในความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะคะ หรือความต่างระหว่างคุณและเขานะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ยังไง ฉัน ฉันก็จะพยายามนะคะ หรือเรา เราจะ พยายามให้ถึงที่สุดนะคะ เพื่อให้ความ ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นไปในทิศทางที่แบบ เออ ที่ดีแล้วก็มั่นคงอะไรประมาณนี้ คือนกมองว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้วแหละ แล้วคุณก็อาจจะคิดแล้วนะคะ คิดว่าโอ้โหนี่ คิดไปไกลอะนะ ถ้าเพิ่งเริ่มต้นคุยกันคุณอาจจะคิดแล้วแหละว่า เอ๊ะ ถ้า ถ้าอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงนะ ใช้ชีวิตครอบครัวจะดีไหมนะ จะมีความสุขขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนคุณคิดไปไกลแล้วเหมือนกันนะ ทีนี้ขอดูค่ะว่าเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับชาวราศีมีนบ้าง อ่า เขาอยากเจอคุณนะ นกมองว่าคนคนนี้ เขาอยากเจอคุณนะคะ แต่การแสดงออกของเขาอะ อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าคุณเนาะ แล้วก็อยากเจอคุณค่ะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันมีการนัดหมายกัน เขาก็จะเดินทางมาเจอคุณด้วยนะ อ่า นกเห็นไพ่ของการพูดคุยกันนะคะ อาจจะเป็นการนัดหมายกัน แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกันจริงๆนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ หรือว่า คนที่ เป็นคนที่นิ่งเก่งนะคะ แล้วก็อาจจะมีความ อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงนะคะ มีอำนาจในการสั่งการเนาะ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คือเขาเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเขาเด็กกว่าคุณน่ะ ก็คือเขาดูโตกว่าวัยนั่นเองนะ นกว่าเขาก็รู้สึก รู้สึกว่าคุณและเขามันคลิกกันจริงๆนะคะ เอ่อ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ย เอ่อ คลิกกันนะคะ มีเคมีที่ตรงกัน แล้วก็ในกรณีที่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยแบบห่างหายจากคุณไปก็ได้นะ เขาก็กลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าขึ้นตำแหน่งเดทนะคะ ในอดีต คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะคะ ที่ เอ่อ ที่จะกลับเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าเขาเป็นคนเก่าเนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าคนนี้ไม่ใช่คนเก่าของคุณ นกมองว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ แล้วคุณก็อาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามหรือเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานรวมเนาะ พลังงานของคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะ ขอดูสิคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ นกว่าเขาดูจริงจังนะคะ เนี่ย Six of Cups นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าได้ด้วยนะ เขาจริงจังนะคะ เขาอยากเจอคุณ อยากจะขอคุณเป็นคนรักนะคะ อยากจะขอคุณแต่งงานนะ The Hermit ชาวราศีกันเนาะ สิบถ้วย คนคนนี้คิดจริงจังกับคุณนะอ่าคิดจริงจังกับคุณนะ เขาคิดถึงการ การวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ การสร้างครอบครัวนะคะ คนคนนี้บางครั้งที่เขาเงียบนิ่งหายไป เขาก็ไปทำงานนะคะ เหมือนเขาแบบ เอ่อ ไปทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้ แต่บางคนเขามีความพร้อมอยู่แล้วนะคะ เอ่อ เขาก็นะ แปดเหรียญอาจจะเป็น ความรู้สึกที่ ตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้รีบในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาแบบเป็นคนที่ นั่นแหละในเรื่องของความรักเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่เขาสม่ำเสมอนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจริงจังกับคุณนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อืม ขอดูค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคนคนนี้ นกมองว่าถ้าคนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณนะ เขายังรักคุณเหมือนเดิมนะคะ แล้วเขาก็อยากจะกลับมานะคะ พยายามในความสัมพันธ์นี้ให้ดีกว่าเดิมนะคะ การกลับมาครั้งนี้ก็อาจจะถึงขั้นได้ลงเอยกันเลยนะ เอ่อ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องแบบ หยุดความสัมพันธ์กันไปก็ได้นะ แต่ตอนนี้คือเขาอยากจะ กลับมาพยายามเพื่อความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะ คนคนนี้เขาอยากบอกอะไรให้กับชาวราศีมีนบ้างคะ อืม การให้อภัยนะคะ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากให้คุณให้อภัยเขานะคะ การกลับมาคืนดี การเคลียร์ใจนะ สิบดาบ อาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้วแหละ หรือยุติความสัมพันธ์กันไปนะคะ อืม หรือบางท่านบางคนเขามีปัญหาบางอย่างที่จะต้องเคลียร์ ต้องจัดการ ต้องแก้ไขนะ พันธะภาระอะไรบางอย่างนะ ซึ่ง ถ้าเขามีพันธภาระอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็น่าจะจัดการเรียบร้อยแล้วถึงกลับมานะคะถึงกลับมาที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะสำหรับคนที่เป็นคนเก่านะคะอืม คือเขาตัดคุณไม่ขาดนะคะคนคนนี้นะเขาตัดคุณไม่ขาด เอ่อคุณอาจจะจบกันไปนะคะอาจจะมีการ เจ็บปวดกันทั้งสองฝ่ายทั้งคุณและเขาอะ แต่เขาก็รอเวลานะคะรอเวลาที่จะกลับมาคืนดีกับคุณนะ เอ่อเขาตัดคุณไม่ได้นะคนคนนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมานะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะสิ่ง เอ่อ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเนี่ยเขารอเวลานะคะเนาะเขาเขารอเวลา เอ่อที่จะเดินทางมาเจอคุณหรือว่าเขามีการวางแผนอนาคตนะคะ เอ่อมีคุณอยู่ในอนาคตของเขานะเขาจริงจังกับคุณนะคะ The Devil เนี่ยมองว่าเขาทั้ง คลั่งรักคุณทั้งรักทั้งสิเนหาทั้งพิศวาสคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณและเขามีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะเนาะ อืม โอเคอันนี้เป็นไพ่ของ คนเก่าๆที่จะกลับมาเห็นไหมคะเนี่ยสิบดาบนะหกดาบสองดาบนะเขาเสียใจเขาเครียดเขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้คืนเขาอยากให้คุณให้โอกาสเขา นะซึ่งก็ขึ้นอยู่ที่ชาวราศีมีนเองว่าคุณยังต้องการคนเก่าไหมนะคะแต่เขากลับมาครั้งนี้เขาจะทำให้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ภายในเดือนนี้เนาะแนวโน้มความสัมพันธ์ทิศทางความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ The Fool การเดินทางนะคะ การเดินทางการเริ่มต้นใหม่นะ Two of Swords อืม สิบดาบ สิบดาบขอดู The Fool หน่อยค่ะ หนึ่งถ้วย อืมใช่ คือนกมองว่าในเดือนนี้นะ ภายในเดือนนี้ทิศทางความสัมพันธ์นะก็ สำหรับบางคนนะคะที่ไม่ต้องการความสัมพันธ์เก่าๆแล้วต้องบอกอย่างนี้นะคือคุณก็เหมือนกับ คุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้นะคะ คุณปลดปล่อยตัวเองออกจากความเจ็บปวดได้นะคะ ความทุกข์ทรมานใดๆนะคะ ที่คุณเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่านะ เอ่อ คุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วที่แบบ เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดแล้วก็ทำร้ายเรามากๆอ่ะ นกมองว่าคุณจะเดินหน้าต่อได้ move on ได้ แล้ว แล้วคุณก็จะเจอกับความรักครั้งเนี้ยนะ ความรักที่ดีอ่ะนะ ความรักใหม่ๆ คนที่ใช่จะเข้ามานะคะ เอ่อ The Sun นะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่นะคะ แล้วคนคนนี้ ก็จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบ โอ้โห แบบ มีความสุขในเรื่องของความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ คุณมีความหวังนะคะ คุณรู้สึกดีกับความรักอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะ สำหรับคนที่ไม่ต้องการคนเก่านะ แต่สำหรับคนที่แบบว่า อืม คน คนเก่านะ เขาไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณนะ ไม่ได้ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ นกมองว่า เอ่อ ตัวคุณเองเนี่ย เขาอาจ คือเขาอาจจะติดต่อคุณมา คุณอาจจะสับสน คุณอาจจะรู้สึกแบบ เอ๊ะ ไปต่อแล้วมันจะโอเคไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ แต่คนคนนี้นะ เขาจะเข้ามานะคะ จะเข้ามาแสดงถึงความรักความจริงใจที่เขามีให้กับคุณนะ ก็มีโอกาสนะคะ ถ้าคุณเปิดใจให้กับเขาอยู่คนเก่าเนี่ยแหละที่จะกลับเข้ามานะคะ ถ้าคุณยังต้องการคนเก่านะคะ คุณก็จะ เขาก็จะกลับเข้ามา แล้วก็ ถ้าคุณให้โอกาสเขา มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ เดี๋ยวนกขอขยายห้าเหรียญ เพราะว่าเหมือนคุณก็ยังโหยหาเขาอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ยังรักคนเก่านะ อ่า The Chariot นะคะ อ่า การไปต่อในความสัมพันธ์เนาะ คนทางไกลชาวต่างชาตินะ ก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณีเลยนะ ก็คือ ถ้าคุณไม่ ไม่ ไม่ต้องการคนเก่าความสัมพันธ์เก่าแล้วนะคะ แน่นอนนะ คุณก็จะได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ คุณอาจจะเจอกับคน เอ่อ ทางไกลนะคะ หรือเจอกันผ่านออนไลน์ก็ได้นะ หรือเจอกันผ่านการเดินทางเนาะ อันนี้เป็นไพ่ เอ่อ ในอนาคตของคุณนะคะ ไพ่บอกว่าคุณ คุณยังมีความหวังนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าคุณค่อนข้างที่จะ อืม เนี่ย สิบดาบ คือคุณต้องปลดปล่อยนะคะ ตัวเองออกจากความเจ็บปวด หรือสิ่งที่คุณยึดติดเอาไว้ให้ได้เนาะ เจ็ดเหรียญเนี่ย นกมองว่าคุณมีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษานะคะ ศึกษา เอ่อ นิสัยใจคอ หรือว่าตัวตนของใครบางคน คนที่ใช่ของคุณแน่ อย่างแน่นอนนะ อ่ะ ขอดูว่าแนวโน้มความ เอ่อ อนาคตของคุณนะคะ ความรัก ใช่นะ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยึดติดอยู่กับใครบางคนนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยแหละนะ แปดดาบเนี่ย นกมองว่า อืม คุณไม่สามารถที่จะปลดปล่อยความรู้สึกเนี้ยออกจากหัวใจได้นะ ไม่สามารถลืมคนคนนี้หรือเอาคนนี้ออกจากหัวได้นะ คุณก็มีโอกาสแหละนะ ที่จะได้ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ อืม แต่สำหรับคนที่ยังไงก็ ไม่ ไม่ต้องการคนเก่าแล้วนะคะ คุณจะได้เจอกับความรักที่ใช่นะคะ แล้วก็จะเป็นความรักที่ดีนะ เป็นความรักที่ เอ่อ มีความสุขนะคะ ขึ้น The Sun นะ อยู่ด้วยกันแล้วก็ เหมือนกับว่าช่วยส่งเสริมกันด้วยนะคะ ทำให้ชีวิต เอ่อ มีความก้าวหน้านะคะ เจริญรุ่งเรืองนะ มีแต่สิ่งดีงามนะ แล้วก็เป็นความรักที่ เนี่ย นะ เป็นความรักที่เปิดเผยชัดเจนนะคะ สว่างไสวนะคะ มีแต่ความสุขความอบอุ่นใจเนาะ นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ ชาวราศีมีนนะ นกขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็ ชาว ราศีมีนก็อาจจะแบบโฟกัสเรื่องงานนะ เรื่องความมั่นคงเนาะ ทำในสิ่งที่ตัวเองให้ความสนใจอยู่นะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังใครสนใจนะคะ เช็คดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ